ถ้ามีบั๊กก็แจ้งครับผม แต่แค่ช้าหน่อย กว่าเขาจะแก้ไขก็อาทิตย์ถัดไปครับ <laughs> กว่าเขาจะแก้ให้ เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย มาแล้วคุมเดียว ว้าว กี่เปอร์ลูก อื้อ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 โอ้สี่เปอร์ โอ้ โอ้สี่เปอร์เซ็นต์โอเค โอเค โอเค ว้าว อู้สี่เปอร์ อู้ผมใส่ของเก่าสามเปอร์ ว้าว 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 โอ้ นั่นมันหมีน้อย โอ้ น่าจะเป็นตัวเมีย อันนี้น่าจะเป็นหมีน้อยตัวเมียนะครับ เอาไปตีบวกได้เป้าเอ๊ะมันเอาไปตีบวกได้ไหม